ทางเดินลงเป็นอย่างนี้นะ โอ้โหเข้ามานี่เย็นเลยนะครับ นี่สวยนะ โอ้โห หลายคนไม่รู้นะมาตรงหน้าพระตำหนักภูพิงมากินข้าวมาอะไรกันตรงนี้มีจุดชมวิวด้วยนะ หน้าผาสูงชันโอ้โห สวยสวยครับตรงนี้ ม่อนผาดำ บันได <laughs> ห่างกันมาก โอ้สวยงาม โอ้โห มองเห็นมีวิวเมืองนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเมืองเชียงใหม่ ซูมให้ดูนะครับปึ๊บ สวยงามนะ มาดูจุดชมวิวที่มองไกลสุดสายตาและจะทำให้เราผ่อนคลายนะครับ ตรงนี้จะเป็น ที่พักของเจ้าหน้าที่นะ คอยดูแลตรงนี้ แม่สวย สวยงามนะครับ จุดชมวิวม่อนผาดำ ใครแวะผ่านไปผ่านมาก็มานั่งพักตรงนี้ได้นะ มาพัก เหนื่อยขึ้นดอยขึ้นเขานะครับลงดอยลงเขามาเที่ยวกันนะครับ กินข้าวเสร็จมาเดินย่อยอาหารตรงนี้ มีเจ้าที่คอยดูแลนะครับไม่ต้องกลัว ก็ แวะมาทักทายลงคลิป อัปเดตกันให้ได้ชมกันบ้างนิดหน่อยนะครับจุดชมวิวคลิปสั้นๆนะครับ จุดชมวิว ม่อนผาดำ ดอยสุเทพนะครับ หน้า พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ สวัสดีครับ